แบบว่าอร่อยมาก นางกลับมาแล้ว oh my god ทุกคน Pistachio Tiramisu นางกลับมาแล้วค่ะ oh my god รอมาเป็นแรมปีในที่สุดนางก็กลับมาแล้ว เพราะว่าเขามีแค่ช่วงซัมเมอร์เท่านั้นนะคะทุกคน ขอบอกเลยว่าอร่อยมากเพราะว่าติงกี้รอมาเป็นปีแล้วค่ะทุกคนในสุดก็ได้กินแล้วไปค่ะ ไปจ่ายตังค์ มาจ้ะ Pistachio Tiramisu เยี่ยว้าว ก็แกะไปเลยสิคะ Pistachio แบบว่าแน่นๆแบบนี้ไปเลยตักพร้อมๆกันค่ะทุกคนนี่ นี่แน่นๆแบบนี้ไปเลย อุ้ยอดใจไม่ไหวแล้ว เพราะรอมาตั้งเป็นปีค่ะทุกคนมาค่ะ อืมอร่อยมาก มีความ light ๆไม่หนักจนเกินไปทุกคนคือดีมาก สมกับการรอคอยมาหนึ่งปีเต็มๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีแค่ช่วงซัมเมอร์เท่านั้นนะคะทุกคน ไปหาซื้อได้เลยค่ะที่ Sainsbury's ค่ะทุกคน สี่ปอนด์ห้าสิบจ้า Tangy love มากค่ะทุกคน